เอาใหม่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 ปิ๊บปิ๊บเอาใหม่เอาใหม่ คนนู้นนะอันนี้ฝั่งนู้น อันนี้ฝั่งนี้นะ หนึ่งสอง สาม อันนี้ไป
วิ่งเร็ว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  วิ่ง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 เร็ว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 เออเร็วเร็ว เออ วิ่ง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  วิ่ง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 
ครบหรือยังครบหรือยังครบหรือยัง
เร็ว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 
ครบแล้วครบแล้ว
เร็ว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  เร็ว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 
มีใครยังไม่ได้อีกไหม
มีใครยังไม่ได้อีกใครอยากจะเอาอีกอยากทำคนเดียว
ใครบอกว่าไม่อยากทำเป็นครอบครัวอยากทำคนเดียวก็มาเอาได้ เอาอ๋อ Adik อะไรคะ Adik Adin
ชื่ออะไร
Buatlah.
อย่างคือจินตนาการนะคะแล้วแต่เด็กๆเลยจะทำแบบไหนบางคนจะวาดรูปเสริมไปด้วยเรามีดินสอให้ด้วยนะคะใครไม่มีกาวให้บอกนะจ๊ะ
Ada mak sore.
แล้วก็จะไปเจอต้นไม้ใหญ่ๆมาพวกเราพร้อมหรือยัง ทุกคนใส่รองเท้าไหมเนี่ย นำบัตรไปด้วยบัตร ป้ายชื่อ กรวดนะ มันจะมีชนิดของมันอีกหลากหลาย ใคร เคยไปเจอก้อนหินแบบทรงแบบเรียบบ้างแบบตรงอ่ะเคยไหม เคยเห็น ตาดิกาโอเคเดี๋ยวเราจะเดินข้ามไปดูไปทางฝั่งนู้น แป๊บหนึ่งนะ อ่ะของใครนี่ผมก็
น้ำนะในโลกของเรา นะทั้งใบจะมีน้ำอยู่สองชนิดคือน้ำเค็มกับน้ำ จืด
Jari baru tu.
ครับ อ้อม สอด ครับ อ้อม สอดก็คือเลข8แล้วก็ละ8เป็นเลข8พอเป็นเลข8ไอ้ตัวที่เหลือก็ เป็นอบูฟาอยู่ก็ ก็สอดตามเลยยามา ยาเลมาโนคลิกอะไร ตามยาไปเลย Turut gini. Turut dia dah. Follow. 3x follow. Follow เสร็จ
Lepek lu. Lepek ni.
Tak pergi dah.
Ha, ni.
Sini, sini.
ไม่สุดไม่ปีเลยนี่ก็ยังอีเลย
โอ้
อินเดียที
โอ้ Wah.
ไม่มีอะไรบนหน้า เกลียด